วันนี้เราจะเน้นยืดแกนกลางลำตัวกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยจ้า
การเหยียดขาก่อนนะคะ จากนั้นตั้งขาขึ้นมาแยกเข่าออกจากกันนะคะ จากนั้นเอามือวางที่หลังสะโพก เอาปลายนิ้วชี้ไปด้านหน้านะคะ ส้นเท้ากับฝ่ามือให้แน่น จากนั้นค่อยๆยกสะโพกขึ้นช้าๆ แล้วเงยหน้าขึ้นหาเพดานนะคะ ถ้าไหวขึ้นยกสะโพกขึ้นไปสูงอีกได้นะคะ ถ้าครบห้าลมหายใจแล้ว หายใจออกค่อยๆหย่อนสะโพกลงมาช้าๆ จากนั้นเหยียดขาค่ะ ท่าต่อไป หายใจออกแล้วนอนลงไปค่ะ จากนั้นยกขาขวาขึ้นมาค่ะ เอามือประสานกันไว้ที่หน้าขาค่ะ หายใจออกยกศีรษะขึ้นมาค่ะ ค้างไว้ที่ท่านี้ห้าลมหายใจค่ะ แล้วหายใจออกหายใจเข้า ค่อยๆยก ค่อยๆวางศีรษะลงไปค่ะ มือทั้งสองข้างกางออกนะคะ เอามือซ้ายจับที่หน้าขวา หน้าขาขวานะคะ บิดไปทางซ้ายนะคะ เมื่อเมื่อครบห้าลมหายใจแล้ว ดึงขากลับมาตรงกลางค่ะ ค่อยๆเหยียดยืดขาออกไปค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นมาค่ะ เอามือประคองหน้าขาค่ะ จากนั้นยกอกขึ้นมาใกล้เข่าค่ะ ค้างท่านี้ห้าลมหายใจเช่นเดิมค่ะ เมื่อครบลม เมื่อครบห้าลมหายใจแล้วนอนลงไปค่ะ เหยียดยืดแขนซ้ายออกไปทางด้านซ้าย เอามือขวาจับที่หน้าขาซ้ายไว้ แล้วบิดไปด้านขวาค่ะ หน้าบิดไปทางด้านซ้ายค่ะ หน้าบิดไปทางตรงข้ามกับเข่านะคะ เมื่อครบห้าลมหายใจแล้ว เราหันกลับมาตรงกลางค่ะ แล้วคลายขาค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ยกเข่าขวาขึ้นมา แนบเข่าซ้าย แนบที่หน้าอกนะคะ พอยปลายเท้าไว้นะคะ ทิ้งไว้ห้าลมหายใจ พอยปลายเท้าชี้ลงนะคะ หนีบขาเข้าหาอกไว้ ครบห้าลมหายใจแล้วนอนลงไปค่ะ ทีนี้จับขาขวาเปิดไปทางด้านขวา บิดไปทางซ้ายค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เอามือซ้ายกดหน้าขาไว้ค่ะ รอบนี้จะทำข้างเดียวกันนะคะ มือข้างไหนขาข้างนั้นนะคะ ประสานมือหน้าขาอีกครั้ง ยกตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งค่ะ จากนั้นหายใจออกวางตัวลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นมามือประสานกันที่หน้าขา หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาหาเข่าค่ะ พอยปลายเท้าไว้นะคะท่านี้ ค้างไว้ห้าลมหายใจเช่นเดิมค่ะ เมื่อครบห้าลมหายใจแล้วนอนลงไปค่ะ มือซ้ายดึงขาซ้ายออกด้านข้าง มือขวาแตะที่หน้าขาขวาค่ะ พอยปลายเท้าไว้นะคะ ค้างท่านี้ไว้อีกห้าลมหายใจ มือขวา ดันหน้าขาให้ติดพื้นไว้นะคะ เมื่อครบห้าลมหายใจแล้ว ดึงขาซ้ายกลับมาตรงกลางค่ะ แล้วก็เอามือประสานไว้ที่หน้าหัวเข่า แล้วก็ยกศีรษะขึ้นหาเข่าอีกครั้งนะคะ หายใจออกวางลำตัวลงค่ะ ท่านี้ช่วยเลือกออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ นี้จะเป็นการเปิด lower back นะคะ เอาน้ำหนักตัวทั้งหมดวางที่เท้าทั้งสองข้างนะคะ เราเริ่มยืนด้วยขาที่ถนัดเอาขาขวารับน้ำหนักนะคะ เอาขาซ้ายงอขึ้น มือซ้ายเทิร์นมือออกด้านนอกนะคะ ยื่นมือไปด้านหน้านะคะ แล้วค่อยๆเอาขาถีบลงไป เพื่อเป็นการเปิดหัวไหล่ แล้วค่อยๆเกร็งหน้าท้องพับตัวลงไปให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เท่าที่ทำได้ เสร็จแล้วปล่อยแขนค่ะ เอาขาซ้ายวางลงด้านหน้าค่ะ กางมือออกด้านข้าง ประสานไว้ด้านหลังค่ะ ค่อยๆยืดแขนออกห่างจากลำตัวเยอะๆนะคะ ใครแตะหน้าขาได้แตะนะคะ เขย่งขาหลังขึ้นมาค่ะ จะช่วยให้เรากระชับสะโพกด้วยนะคะ แล้วเปิด lower back นะคะ เสร็จแล้ววางลำตัวลงปล่อยมือลงค่ะ ทำสลับอีกข้างหนึ่งนะคะ ท่านี้จะช่วยเปิด lower back นะคะ เปิดช่วงหน้าอก เปิดช่วงหัวไหล่ด้วยนะคะ ยืนด้วยขาซ้ายนะคะ สลับจากเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ยกขาขวาขึ้นนะคะ ยื่นมือไปด้านหน้านะคะ แล้วค่อยๆเอาขาถีบมือออกไปนะคะ แล้วค่อยๆเกร็งหน้าท้องพับลงมา ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ เอาขาซ้าย วางด้านหลังไกลๆนะคะ แล้วค่อยๆยืดแขนออก ประสานกันไว้ด้านหลังนะคะ พยายามก้มศีรษะหาเข่าให้ได้มากที่สุดนะคะ ส่วนแขนยืดออกไปด้านหน้าศีรษะนะคะ ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ